โอนิกิประกาศขอแก้ตัวหลังตกรอบฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกด้วยการพาคาวาซากิฟรอนตาเล่ป้องกันแชมป์เจลีกพร้อมกวาดบอลถ้วยในประเทศ อัปเดตอาการเจ็บชนาธิปยังต้องลุ้น ขณะที่เวียดนามสุดคลั่งกับซีเกมหนนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่มาอัปเดตกันเช่นเคย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์และทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ อย่างที่ทราบในช่วงนี้ฟรอนตาเล่เนี่ยเจอมรสุมเล่นงานอย่างหนัก ล่าสุดเพิ่งตกรอบฟุตบอล AFC Champions League นะครับทำเอาแฟนบอลฟรอนตาเล่ที่ญี่ปุ่น สื่อมวลชนญี่ปุ่นต่างวิจารณ์และตั้งคำถามอย่างหนักมากว่าทำไมฟรอนตาเล่ถึงตกรอบแบ่งกลุ่ม ทั้งที่พวกเขาเป็นตัวเต็งฟุตบอล AFC Champions League ตั้งคำถามไปถึงโทรุโอนิกิว่าทำไมถึงพาทีมผ่านเข้ารอบไม่ได้ และทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลระดับเอเชียสักทีนะครับ รวมไปถึงยังข้องใจว่าทำไมโอนิกิถึงฝืนธรรมชาติตัวเอง เจอยะโฮไปเล่นเกมรับจนเสมอ และก็ไม่ชนะทีมจากเกาหลีใต้อย่างอุนซานฮุนไดเลย ทั้งที่ยะโฮสามารถชนะได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าฟอนตาเล่เนี่ยเจอวิจารณ์ไปหนักจริงๆ เพราะต้องยอมรับนะครับการที่พวกเขาตกรอบฟุตบอลเอเชียเนี่ยมีผลกระทบหนักมาก เพราะก่อนฤดูกาลจะเริ่มเนี่ยเขาวางเป้าหมายในฟุตบอล AFC Champions League อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้สักครั้งเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเลย แต่พอทำไม่ได้แน่นอนนะครับแฟนบอลก็เซ็ง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาวิจารณ์กันหนักมาก โดยเฉพาะเว็บบอร์ดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับณตอนนี้ฟรอนตาเล่ก็เดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะสู้ศึกฟุตบอลเจลีกในช่วงฤดูกาลที่เหลือ ซึ่งโปรแกรมหลังจากนี้ของฟรอนตาเล่เนี่ยถือว่างานเบาลงกว่าในช่วงแรกอย่างมากนะครับ ล่าสุดเป็นโทรุโอนิกิเฮดโค้ชของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับเขาก็ออกมาขอโทษแฟนบอลแล้วก็วงการฟุตบอลญี่ปุ่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ฟรอนตาเล่เนี่ยเป็นทีมญี่ปุ่นทีมเดียวที่ตกรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอล AFC Champions League และเผอิญเนี่ยฟรอนตาเล่คือแชมป์เจลีกด้วยไง ทำให้เขาเนี่ยออกมาขอโทษแล้วพร้อมยอมรับความผิดพลาด และเขาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า จะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดของฟรอนตาเล่ให้ได้ไวที่สุด และพาทีมฟรอนตาเล่กลับมา มีผลงานที่ดีอีกครั้งนะครับ โดยเขามองว่าฟุตบอลเจลีกในฤดูกาลเนี่ยโอนิกิยันชัดเลยนะครับว่าฟรอนตาเล่ตั้งเป้าหมาย ต้องการจะป้องกันแชมป์เจลีกหลังจากนี้จะพยายามให้นักเตะเล่นได้แบบเต็มที่สู้ได้อย่างสุดแล้วก็เก็บ 3 แต้มให้ได้เรื่อยๆนะครับขณะที่ในฟุตบอลถ้วยอย่างเอ็มเพอเรอร์ครับโอนิกิก็ยืนยันชัดเจนว่าฟรอนตาเล่ก็จะหวังถ้วยนี้เพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลหลังจากช่วงนี้ผ่านมาเนี่ยโดนแฟนบอล วิจารณ์หนักและแฟนบอลฟอนตาเล่ค่อนข้างเซ็งว่าทีมนะตอนเนี้ยโอ้โหเจอยะโฮยังไม่ชนะเจออุนซานก็ไม่ชนะมีชนะยะโฮ 5-0 แต่ก็ไม่เพียงพอจะผ่านเข้ารอบต่อไปเพราะฉะนั้นโอนิกิคือจะมาโฟกัสในฟุตบอลลีกในประเทศฟุตบอลถ้วยในประเทศแบบเต็มที่นะครับคือเรียกง่ายๆว่าจัดหนักจัดเต็มในทุกนัดต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับเพราะฟอนตาเล่นะตอนนี้ตกมาอยู่ที่2ของตารางแล้วนะมีอยู่20แต้มตามหลังอันดับ1อย่างคาชิมะแอนเลอร์อยู่ที่2แต้มด้วยกันคาชิมะเนี่ยมี22นะครับขณะที่พี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของพี่เจนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บในเกมที่ฟอนตาเล่ชนะกวางโจวไปด้วยสกอร์1-0ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกเล่นไปประมาณ 13-14 นาทีก็เกิดอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับล่าสุดเขาก็ไปสแกนอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยอาจจะไม่หนักมากเท่าไหร่แต่อาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเนี่ยต้องใช้เวลาในการพักฟื้นสักระยะหนึ่งนะครับผมมองว่าพี่เจเนี่ยอาจจะได้พักเต็มๆประมาณ 2-3 สัปดาห์และน่าจะกลับมาได้ประมาณนี้นะเท่าที่จากการคาดการณ์ต่างๆของสื่อญี่ปุ่นแล้วก็ทุกที่นะครับก็มองว่าพี่เจได้พักฟื้นร่างกายหลังจากนี้เลยแล้วก็ภาวนาว่าอย่าเจ็บมากกว่านี้พอพักฟื้นเสร็จหายเจ็บปุ๊บ กลับมาลงสนามมาต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะใช้เวลาอีกรอดูแล้วกันนะครับมีประมาณนี้สำหรับพี่เจชนาธิปติดตามกันก็หวังว่าเขาจะหายเจ็บกลับมาไวๆนะครับแน่นอนพี่เจเขาก็ไม่อยากเจ็บหรอกเขาก็อยากที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องอยากจะแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมกลับมาให้ได้เพราะตอนนี้โอกาสกำลังกลับมาแล้วเพราะโอนิกิกลับมาใช้ระบบ 4-3-3 เป็นที่เรียบร้อยถ้า 4-3-3 เนี่ยพี่เจก็จะมีบทบาทในทีมนะครับแต่ดันมาเจอการบาดเจ็บเล่นงานก็ถือว่าโชคร้ายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไปฟื้นฟูและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมและกันก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้นะครับผมว่ากลับมาครั้งต่อไปเขาก็จะมีความกระหายเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าแน่นอนติดตามกันอัปเดตสั้นๆไม่แน่อาจจะหายเจ็บกลับมาไวกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่เรื่องของอาการกล้ามเนื้อเนี่ย เวลาเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นนะครับแต่ก็รอดูซึ่งฟอนตาเล่เนี่ยเดี๋ยวจะลงเล่นฟุตบอลเจลีกนัดต่อไปนะครับก็คือวันที่7พฤษภาคมด้วยการไปเยือนชิมิสึเอสพาวซึ่งเกมนี้สำคัญนะครับฟอนตาเล่ต้องไปชนะให้ได้เพื่อไปกดดันคาชิมะแอนเลอร์คาชิมะเนี่ยจะเจอกับจูบิโร่ก็ถือว่าทั้ง2ทีมเนี่ยงานไม่หนักเท่าไหร่ชิมิสึเองก็อยู่ในโซนที่ต้องบอกว่า ท้ายตารางด้วยไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับฟอนตาเล่ต้องเก็บ3แต้มให้ได้หลังจากนั้นโปรแกรมฟอนตาเล่เนี่ยก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับไปเจอกับอวิปป้าฟูโกกะที่ปีนี้ฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาจากนั้นมีหนักคือไปเยือนวิเซลโกเบแต่โกเบผลงานในลีกไม่ค่อยดีนะครับ ก็อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเลย แล้วก็เจอซางันต่อด้วยเจอโชนันเบลมาเร่คือ 5 นัด 6 นัดต่อจากนี้ของฟอนตาเล่พวกเขาต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ทุกนัดนะ ถ้าเกิดชนะได้เรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ากระแสที่แฟนบอลวิจารณ์โอนิกิแฟนบอลวิจารณ์นักเตะฟอนตาเล่จะเริ่มเบาบางขึ้นถ้าเกิดกลับไปเป็นจ่าฝูงฟุตบอลเจลีกได้นะครับผมว่าก็มีโอกาสเพราะคาชิมะเนี่ยก็เจองานค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับเจอจูบิโร่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปเยือนฮิโรชิมาจากนั้นเล่นในบ้านเจอซัปโปโรต่อด้วยเจออุระวะเรดไดมอนด์โอ้โหพูดง่ายๆว่าขับเคี่ยวกันสนุกครับสำหรับฟุตบอลเจลีกในฤดูกาลนี้ยังไงก็ลุ้นกันนะครับติดตามพี่เจชนาธิปกันได้สยามสปอร์ตก็จะกลับมาถ่ายทอดสดแบบจัดเต็มเหมือนเดิมตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็หวังว่าพี่เจจะกลับมาลงสนามให้ได้โดยไวที่สุดแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่ จะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้อีกครั้งนักเตะตัวหลักๆหวังว่าจะกลับมาคืนฟอร์มนะอย่างอากิฮิโร่ เอียนากะ เลอันโด ดามิเยามาซินโยใช่ไหมแล้วก็เคนโตะทาจิบานาดะแล้วก็ข่าวดีของฟอนตาเล่ล่าสุดก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อเจเซลครับกองหลังบราซิลที่เป็นตัวหลักเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะฟิตซ้อมได้มากขึ้นแล้ว ภายในประมาณเดือน2เดือนก็น่าจะกลับมายืนในตำแหน่งเกมรับให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่เพราะนักเตะคนนี้คือคนสำคัญของฟอนตาเล่อย่างแท้จริงนะครับครบเครื่องทั้งการจ่ายบอลการออกบอลคือมีเจเซลเนี่ยจะทำให้โชโกะทานิกุจิเล่นสบายขึ้นก็พอได้นักเตะชุด full team กลับมาฟอนตาเล่ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ตอนนี้โอนิกิต้องเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาก่อนต้องเรียกได้ว่าเอาสไตล์ของฟอนตาเล่แบบเดิมกลับมาที่เน้นการบุกแล้วก็ครองบอล ในแดนคู่ต่อสู้ให้ได้เยอะที่สุดคืออย่างที่ผมพูดเสมอว่าฟอนตาเล่ในฤดูกาลนี้มันแปลกตรงที่ฟอนตาเล่ให้คู่แข่งมาครองบอลในดินแดนของฟอนตาเล่เยอะไปทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยช่วงที่ประสบความสำเร็จอะฟอนตาเล่แทบจะไม่ให้คู่แข่งมาครองบอลในแดนตัวเองแต่เขาอ่ะจะไปครองบอลในแดนคู่ต่อสู้และตัดเกมคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนของคู่ต่อสู้เลยนะครับทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงหลังแต่ไม่รู้ว่าทำไมในฤดูกาลนี้ถึงปรับเปลี่ยนนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะซึ่งไม่ใช่แค่ผมไม่เข้าใจแฟนบอลฟอนตาเล่เองก็ไม่เข้าใจอ่ะก็ดูกันยังไงซะก็หวังว่าฟอนตาเล่จะกลับมาฟอร์มดีแล้วก็ลุ้นแชมป์ได้อยากเห็นพี่เจชนาธิปเป็นแชมป์ฟุตบอลเจลีกครับพูดตามตรงผมเชื่อว่าแฟนๆชาวฟุตบอลไทยของเราเนี่ยก็ลุ้นให้พี่เจแต่ก็พี่เจก็ต้องทำงานหนักอยู่แล้วนะครับในการต่อสู้เบียดแย่งตำแหน่งก็รอให้เขาหายเจ็บกลับมาและน่าจะมีผลงานที่ดีขึ้นนะในเจลีกเพราะใน AFC Champions League เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาครับทำ2ประตูกับอีก1แอสซิสต์จาก3นัดที่ลงไปเล่น แต่เจลีกเนี่ยยังยิงไม่ได้กับฟอนตาเล่มีแต่แอสซิสต์เท่านั้นก็รอดูนะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้ไปส่งกำลังใจให้เขากันนะครับติดตามกัน จากนั้นมาปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยที่จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะครับ อย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นและเดี๋ยวจะเจอกับมาเลเซียเกมแรก 7 พฤษภาคมด้วยกัน แต่ล่าสุดเจ้าภาพอย่างเวียดนามต้องบอกว่ากระแสฟุตบอลที่บ้านเขาเนี่ย fever อย่างมากโดยเฉพาะซีเกมนะครับสื่อเวียดนามเนี่ยเล่นข่าวทุกวันเลยนะว่าความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามชุดซีเกมเป็นยังไงบ้าง เพราะเขาอยากจะคว้าเหรียญทองในบ้านตัวเองนะครับล่าสุดเดี๋ยวเวียดนามจะลงเล่นเกมแรกในศึกฟุตบอลซีเกมเนี่ยในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ครับเวียดนามอยู่สาย A จะเจอกับทางฝั่งทีมชาติอินโดนีเซียเลยนะซึ่งเป็นเกมที่น่าดูอย่างมากเพราะอินโดเนี่ยผลงานก็ดีนะครับโดยเฉพาะเจอกับเวียดนามในฟุตบอล AFF Suzuki Cup เนี่ย อินโดเล่นดีมากนะครับแล้วก็ไม่แพ้เวียดนามเลยแต่คราวนี้จะมาเจอกันในฟุตบอลซีเกมซึ่งเป็นชุดที่รองลงมานะครับล่าสุดกระแสฟุตบอลเกมเนี่ยต้องบอกว่าแฟนบอล fever สุดๆนะครับเมื่อแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากเนี่ยเขาเดินทางไปต่อคิวซื้อตั๋วกันแบบ ตั้งแต่ มืดจนถึงเช้าเลยนะครับไปต่อคิวแบบเยอะมากจริงๆนะครับตอนแรกเปิดขายตั๋วออนไลน์เนี่ยก็ขายหมดภายใน1วันจากนั้นเนี่ยก็เปิดขายที่สนามก็แฟนบอลนี่ครับเอาผ้าห่มเอาเสื่อเครื่องดื่มไปนอนรอหน้าสนามเพื่อแย่งชิงตั๋วฟุตบอลซีเกมโอ้โหกระแสบ้านเขาเนี่ย fever สุดๆนะครับแล้วเขาก็มีรายงานว่า กระแสราคาตั๋วผีเกมเนี่ยพุ่งไปถึง 3-4 เท่าด้วยกันนะครับ คือปกติเนี่ยราคาเนี่ยจะประมาณ 200,000 ดองใช่ไหมฟุตบอลเวียดนามแข่งเนี่ยแฟนบอลเข้าไปดูก็จะประมาณ300บาทไทย450บาทไทยหรือ750บาทไทยแต่ตอนนี้ กระแสตั๋วเกมเนี่ยพุ่งไปเป็นพันเลยนะครับโอ้โหน่าดูนะและไม่อยากจะคิดภาพเลยถ้าไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยกระแสมันจะเป็นยังไงผมว่าน่าจะแบบทะลุอาเซียนของจริงอะก็รอดูอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคู่แข่งทีมชาติไทยอย่างทีมชาติเวียดนามมาฝากกันว่าแฟนบอลของเขาตั้งตารอกับซีเกมหนนี้อย่างมากนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน channel ต้องซุยที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ